สบายดีสบายดีทักทายสบายดีเนาะตอนนี้ก็อยู่กับช่องผู้ไทยเลยตอนนี้รอเจ้าอันอันนี้กำลังเริ่มเนาะเขาสืบดินนําสงการพระประแดงตอนนี้เขากำลังเตรียมเครื่องเตรียมห้องหายยวนตามแคมทางแล้วเขาก็มาเริ่มทายายาละเมิดนะ อันนี้ปังนั้นก็าก็เริ่มคนระับหยกโตหยกต่กตกตางก็หายหงุเต็มคับสองฝังอันนี้เป็นสงครามปรงแดงเนาะพอไม่ได้ตอนอากาศจักน้อยอันนี้ก็เป็นเวลาก็เป็นเวลา,า,เ,เ,วลาเอา่อ เก้าโมงกลางสิบโมงเขากำลังเตรียมของเต็มอยู่แล้วประมาณช่วงประมาณเทียงเทียงปลายเขาก็ดิ้นทรงการกร,ระแดงไล่ไล่กร,ระแดงนะ้ำมือสุดท้ายถ่ายขึ้นทางลงกันแล้วไปขึ้นฟังนีดีบกันอ๋อซ้ำอยู่เตาอบเนี่ย ผ่อนกว่าผ่อนกว่าอยู่บ้านนี้อยู่บ้านอย่าง่าอยู่บ้านอย่าง่าตอนคำคำมาเปิดพรมลมันยังเย็นอยู่แต่นี้หมามือแหลกปุ้ยอบอบขนาดมากับเต็มเครื่องเต็ม,ตมห้องอยู่ลุกอเอา เดี๋ยวเขยกลองให้มันหน่อยนเนี่ยกลัวหายหอนเต็มจะถามๆนะกระชือประมาณนี้เนาะก็จังน้อยจังสิมา้นะพี่ให้กระชืประมาณนี้นะจจนมมแล้ววกาลกะทางนี้กระชได้ไอคอนเต็มอะไอันนี้ก็เป็นเสา ่ารถจอดฝาเนาะบายบายเดี bye bye, ๋ยวพอกันมือคริสต์สเออ์ดังเนาะต่อยางเดี๋ยวจะไม่ได้ตังค์อยู่นอนเสียงเทียนอยู่เบิ่มๆอยู่ทำไมอยู่ก่อน ออามากับเตมเครื่องเตมอ้องยังมีทันเ,ลเรลียวซ้ำเดี๋ยวมอื่นกับเปิดหลานบายบายเดี๋ยวเจะพอกันคลิปหน้าเนาะ